แบ่งบ้างเลยไม่เคยแบ่ง
อิ่มกันแล้วใช่ไหมทุกค
ใช่กับข้าวอร่อยมากกอล์ฟ
น ทำเองกับมือ
โอ้ย
แม่ฉันเห็นเธอซื้อมาเหอะ
โอ้โหต้องมาแฉด้วยหรอกเนาะเล่นเกมดีกว่า
ปลอม โอ้
เราจะเล่นเกมใบ้คำกัน
สบาย
ซึ่งหมวดคำที่เราจะเล่นวันนี้นะคะเราจะเล่นเกมใบ้คำคนดังค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะจะต้องเขียนชื่อคนดัง2ชื่อนะคะลงในกระดาษแล้วก็เอามา
ยตายแล้ว
ได้
ใส่ในนี้นะค
ได้
ได้เลย
ะคุณคะ
นี่ไม่ต้องสารแหน่เขียนชื่อตัวเองลงไปนะยังไม่มีใครดังสักคนนะจ๊ะ
ไว้
แต่โป้ไม่ค่อยรู้จักดาราดังๆนะฮะ
โอ้ ไม่ต้องกังวลไปปีโป้อยู่ทีมพี่ป๋อมแป๋มนี่จะพูดให้มั่นใจนะคะว่าพี่ป๋อมแป๋มมาใบ้คำเก่งมากนี่เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างให้ดูนี่
โอเคฮะ
นี่กับนี่
เฉาก๊วยโบราณ
ถูกต้อง
เห็นป่ะ นางใบเก่ง
โอเคฮะ
สบายใจอยู่กับเรา
ได้ฮะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เจนนี่กับก๊อตจิเล่นก่อน
ได
โอเค้หนูใบ้ก่อนแล้วกันเนาะ
หล่อนใบให้มันดีๆ
โอเค
ฉันจับเวลาให้พร้อมนะ
อ่ะ
โอเค
คะ เริ่มค่ะ
เร็ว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 
อ๋อหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีความ
อ่ะแจ๊สชวนชื่น เลิศ
ต่อ
เร็วสิ
อุ้ยคอเป็นป้องคอเป็นป้อง
คอเป็นป้องก๊อตจิก๊อตจิ
ไม่ใช่เป็นต่อเป็นต่อ
พี่ปุ้ยผาโอ๊ย
ว้าว
ดีเร็วเจนนี่
ต่อ The Face The Face
เดี๋ยวเฟส
พี่ไม่ได้มาเล่นๆ
พี่ลูกเกด
หมดเวลาค่ะ
ว้ายว้ายว้าย ได้อยู่3คำอ่ะถือว่าน้อยมากโป้
อย่าเพิ่งนะพี่เพราะว่าสามคำอะเยอะแล้วพี่อย่าเพิ่งไปชัดผมได้ปะโป้กลัวโป้แบบตอบไม่ได้แล้วโป้อายอะไรเงี้ย
ทำไม ไม่มีทาง พูดเลยอ้าวก๊อฟเธอฉันจะจับเวลาให้
โอเคฮะ
ใบให้
พร้อม เริ่ม
สู้
โอ้โห ตายไปแล้วค่ะ
ตายไปแล้วตาย สุรพลสมบัติเจริญ
ไม่ใช่กล่าวไปอับอยู่ต่างประเทศต่างประเทศ
วิทนีย์ฮิวสตัน
ไม่ใช่
เอลวิส
ไม่ใช่ค่ะ
ใครวะแนทคิงโคไงแนทคิงโค
โอ้ ยตอบโบราณเหมือนหน้าตัวเองเลยนะคะพี่ก๊อฟ นี่ลูกเป้า
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาได้ข้อเดียวทำกระบวยห่วยแตกมากไม่ต้องเล่นดีกว่าฉันว่า
โอ้
นี่ดูของจริงนะจ๊ะโป้พร้อมไหมคะ
โป้จะพยายามนะฮะถึงว่าโป้
ไม่ใช่จ้ะต้องพยายาม
โอเคฮะ
พร้อม
ฉันจับเวลาให้
ได้
โอเค
เริ่มค่ะ
ว้ายง่ายมากพระเอก ลูกครึ่ง หล่อมากหล่อมาก
พี่อเล็กซ์
ไม่ใช่หล่อเล่นรักแห่งสยาม
อ๋อ แต่โป้ไม่เคยดูอะพี่
เอา อ๋อ เล่นพี่มากพระโขนง
พี่เผือก
ไม่ใช่พระเอกพระเอก
พี่เชน
ไม่ใช่พระเอกพระเอก
อ๋อ พี่ใหม่ดาวิกา
หมดเวลาค่ะ
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกา
ไม่ใช่เหรอ
ใหม่ดาวิกา ก็บอกว่าพระเอก ฉันไปเก็บไปแบบเนี่ยเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยชอบอินเกินอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ขอโทษนะขอโทษนะ
พี่ครับโป้ขอเปลี่ยนคู่ได้ป่ะพี่
จะเปลี่ยนคู่เหรอ
ใครจะเปลี่ยนคู่ คู่กับฉันแล้วก็ต้องคู่ให้จบ
ครับครับ
เอางี้ดีกว่าละครพิศวาสมา
ดูไม่ได้ดูไม่ได้ ก็บอกว่าจะเล่นเกมมันก็ตกลงกันแล้วกินข้าวเสร็จจะเล่นเกมจะเป็นคนปรับเป็นปั้นอย่างนี้ละฮะเล่นเกมไปเริ่ม
โอเคโอเคฉันเล่นตาฉัน
เล่นไป
พร้อมนะเริ่ม
เล่นก็ได้ โอเค เป็นนักร้องอยู่ภาคใต้
เอกชัยศรีวิชัย
ถูกต้อง
อะไรอะ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ นางแบบสูงสูง
บีน้ำทิพย์ปะคะ
ถูกต้อง
อะไรอะ
อันนี้ดูโอดูโอ
นิวจิ๋ว
ถูก
อะไรอะอะไรอะ
หมดเวลา
อะไรโกงปะเนี่ยฮะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
อะไรจะมาทำไมมันง่ายอย่างนี้เอาใหม่โป้ใบดีๆเลย
จริงจริงเหรอพี่
จริงๆเร็วๆจับ
เร็ว
โอเค
เวลาเริ่ม
เอาพร้อมเริ่มค่ะ
เริ่ม
เร็วสิลูก
เออ
เร็วๆโฟกัสหน่อย
เออ พี่ตลกตลกครับตลก
ตลกตลกโน้ตเชิญยิ้มเป็ดเชิญยิ้มกล้วยเชิญยิ้มจอยชวนชื่น
เออเป็นกระเทยครับเป็นกระเทย
เป็นกระเทย บุโกะนุ้ย คุณชา ดังพันกร ต้นธนาติ
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้ว
เออ เออ
ใคร
พี่มาดามมดครับ
บอกว่าหน้าเหมือนฉันก็จบแล้วนะ ใครมัน ยังไงไม่อะไร บอกไม่อะไร ขนตาโอนไปสิขนตาขนตา ขนตา ทำไม
กินขนมมึงกินเข้าไป
อุ้ยตายบ้านเละเลย อ้าว ต่อไปตาใครดีอ่ะ
ไปเล่นกับพ่อมึงเถอะ
เทยเที่ยวไทย ไลฟ์